ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาลาวอาจไม่ใช่ประเทศที่หลายคนคาดคิดว่าจะประกาศเทคโนโลยีทางทหารใหม่ๆที่สั่นสะเทือนภูมิภาคได้แต่ปี 2025 กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่ทำให้ชื่อของลาวถูกพูดถึงไปทั่วอาเซียนอย่างรวดเร็ว จากประเทศที่สงบเงียบและมักไม่อยู่ในสปอตไลท์ด้านนวัตกรรมทางทหาร วันนี้กำลังกลายเป็นประเทศที่หลายฝ่ายจับตามองมากที่สุดเพราะการเปิดตัวเทคโนโลยีทหารลับรุ่นใหม่ที่พัฒนามาในโครงการพิเศษซึ่งถูกปิดไว้เป็นความลับมานานหลายปี และมีเพียงไม่กี่คนในกองทัพลาวเท่านั้นที่รู้รายละเอียดของโครงการนี้จริงๆการเปิดตัวครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่การแสดงความสามารถทางการทหาร แต่ยังเป็นสัญญาณว่าลาวกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้นกว่าเดิม กระแสเริ่มต้นขึ้นเมื่อภาพถ่ายดาวเทียมจากหน่วยข่าวกรองต่างประเทศตรวจพบการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติในฐานทัพลับของลาวใกล้ชายแดนภาคเหนือของประเทศ เป็นบริเวณที่แทบไม่เคยมีใครกล่าวถึงมาก่อน แต่กลับมีโครงสร้างใหม่โรงเก็บขนาดใหญ่และรันเวย์ที่ได้รับการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่ทำให้หลายฝ่ายต้องตกตะลึงคือตัวอุปกรณ์ที่ถูกเคลื่อนย้ายในเวลากลางคืนซึ่งมีลักษณะคล้ายอากาศยานไร้คนขับรุ่นใหม่ที่ไม่เคยเห็นในภูมิภาคนี้มาก่อน การเคลื่อนไหวเหล่านี้นำไปสู่การตั้งคำถามมากมายว่าเกิดอะไรขึ้นในลาว ทำไมอยู่ดีอยู่ดีกองทัพจึงเร่งปรับปรุงพื้นที่ลับ และเทคโนโลยีที่กำลังพัฒนาอยู่นั้นคืออะไรกันแน่ จนกระทั่งในเดือนล่าสุดกองทัพประชาชนลาวได้ประกาศเปิดตัวเทคโนโลยีทหารใหม่ที่เรียกเสียงฮือฮาไปทั่วภูมิภาคโดยเฉพาะอากาศยานไร้คนขับรุ่นใหม่ที่ลาวระบุว่าพัฒนาเองร่วมกับพันธมิตรทางวิศวกรรมจากต่างประเทศ แม้ข้อมูลเชิงลึกหลายส่วนจะยังเป็นความลับ แต่สิ่งที่เปิดเผยออกมากลับทำให้ผู้เชี่ยวชาญต้องยอมรับว่าลาวพัฒนาความสามารถได้ไกลลบว่าที่หลายคนคาดคิด โดรนลับรุ่นนี้ไม่ใช่เพียงโดรนสอดแนมธรรมดา แต่เป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจหลากหลายทั้งการลาดตระเวนการโจมตีจุดยุทธศาสตร์และการเก็บข้อมูลสัญญาณความถี่สูงที่ใช้ในการวิเคราะห์ด้านข่าวกรองอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ซับซ้อนระดับประเทศพัฒนาแล้ว จุดเด่นสำคัญที่สุดที่ทำให้โดรนรุ่นนี้ถูกจับตามองคือความสามารถในการบินได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตรต่อเที่ยว ใช้ระบบขับเคลื่อนที่เงียบมากจนแทบตรวจจับไม่ได้ผ่านเรดาร์ทั่วไปและยังติดตั้งระบบ AI ประมวลผลแบบเรียลไทม์ที่สามารถหลบหลีกอาวุธต่อต้านอากาศยานได้เองโดยอัตโนมัติ ลาวระบุว่าระบบ AI นี้เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาร่วมกับกลุ่มวิศวกรชั้นนำซึ่งไม่ได้เปิดเผยชื่อประเทศต้นทาง ทำให้หลายฝ่ายคาดเดาว่าอาจเป็นความร่วมมือเชิงลับที่ตอบโจทย์การเสริมศักยภาพกองทัพในระยะยาว การมี AI ควบคุมการบินการหลบหลีกและการเลือกเส้นทางให้ปลอดภัยที่สุดทำให้โดรนรุ่นนี้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในระบบที่ทันสมัยที่สุดในอาเซียนเวลานี้ ไม่เพียงเท่านั้นโดรนรุ่นใหม่ยังสามารถบรรทุกระบบอาวุธนำวิถีขนาดเล็กแต่แม่นยำสูง ใช้สำหรับโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในระยะไกล โดยกองทัพลาวเน้นย้ำว่าระบบอาวุธเหล่านี้ออกแบบมาเพื่อการป้องกันประเทศ ไม่ใช่เพื่อการรุกรานแต่ความสามารถของมันทำให้หลายประเทศในภูมิภาค โดยเฉพาะประเทศที่มีพรมแดนติดลาว ต้องหันกลับมาประเมินยุทธศาสตร์ความมั่นคงใหม่อีกครั้ง การที่ลาวซึ่งเป็นประเทศขนาดเล็กสามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่ตอบสนองการป้องกันประเทศแบบทันสมัยเช่นนี้ได้ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนสมดุลด้านเทคโนโลยีทางทหารที่หลายฝ่ายไม่ทันตั้งตัว อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ถูกเปิดตัวพร้อมกันและสร้างความประหลาดใจไม่แพ้กันคือระบบเรดาร์สแกนระยะไกลรุ่นใหม่ที่ลาวพัฒนามาตลอดหลายปี ระบบนี้สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของอากาศยานความเร็วสูงได้ในระยะไกลกว่าระบบที่ลาวเคยมีอยู่หลายเท่า ทำให้ประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังน่านฟ้าดีขึ้นอย่างชัดเจน กองทัพลาวระบุว่าระบบเรดาร์ใหม่นี้สามารถแยกแยะวัตถุต่างๆ เช่นเครื่องบินโดรนอาวุธปล่อยนำวิถี หรือแม้แต่สัญญาณรบกวนจากสงครามอิเล็กทรอนิกส์ได้แม่นยำกว่าเดิมหลายระดับ การมีเรดาร์อัจฉริยะเช่นนี้ทำให้ลาวสามารถติดตามกิจกรรมทางอากาศภายในภูมิภาคได้อย่างใกล้ชิดและตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ได้เร็วกว่าเดิมมาก เทคโนโลยีลับอีกอย่างที่ถูกเปิดตัวคือระบบควบคุมการสื่อสารเข้ารหัสแบบใหม่ ซึ่งเป็นระบบที่กองทัพลาวใช้สำหรับการประสานงานระหว่างหน่วยภาคพื้นดิน หน่วยข่าวกรอง และหน่วยควบคุมโดรนระบบนี้ช่วยให้การสื่อสารมีความปลอดภัยสูงมากจนแทบไม่มีใครสามารถเจาะข้อมูลได้ เป็นการป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ระดับสูงที่เหมาะกับยุคดิจิทัลที่สงครามสมัยใหม่ไม่ได้มีเพียงอาวุธและรถถังเท่านั้น แต่ยังมีการโจมตีไซเบอร์ที่สามารถสร้างความเสียหายได้ร้ายแรงไม่แพ้การโจมตีทางทหารทั่วไป การสื่อสารที่ปลอดภัยและรวดเร็วเช่นนี้ทำให้กองทัพลาวมีความสามารถในการตอบสนองเหตุฉุกเฉินหรือสถานการณ์ไม่คาดคิดได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้ยังมีระบบยานยนต์ภาคพื้นดินไร้คนขับ หรือ UGV ที่ลาวนำมาเผยแพร่ในงานเปิดตัว ระบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยง เช่นพื้นที่ชายแดนที่มีภูเขาสูงหรือพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึงของกำลังพล UGV รุ่นใหม่นี้ใช้ระบบเซ็นเซอร์รอบทิศทางและกล้องความร้อนที่สามารถมองเห็นได้แม้ในยามค่ำคืนหรือในสภาพอากาศเลวร้าย และยังสามารถติดตั้งอาวุธเบาสำหรับการป้องกันตนเองได้ ทำให้มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยลดความเสี่ยงต่อชีวิตทหารในภาคสนามได้อย่างดี แม้ระบบนี้จะไม่ได้มีขีดความสามารถที่เหนือกว่าประเทศใหญ่ๆ แต่สำหรับลาวแล้วนี่คือการก้าวกระโดดที่ดูชัดเจนและสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางใหม่ของกองทัพ สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญให้ความสนใจเป็นพิเศษคือกระบวนการพัฒนาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาไม่นานนัก นั่นหมายความว่าลาวต้องได้รับการสนับสนุนด้านเทคโนโลยีจากประเทศคู่ค้า หรือพันธมิตรทางทหารบางประเทศที่ยังไม่ปรากฏชื่อชัดเจน แม้ลาวจะปฏิเสธการร่วมมือในโครงการที่เข้มข้นเกินไป แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าพลังเบื้องหลังที่ช่วยให้ลาวพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงเช่นนี้ได้รวดเร็ว อาจมาจากการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศอยู่แล้ว หากเป็นเช่นนั้นจริงการเปิดตัวครั้งนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของโครงการที่ใหญ่กว่านี้ซึ่งจะตามมาในอนาคต ขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของลาวยังส่งผลกระทบต่อยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย กัมพูชาเวียดนาม และเมียนมาเพราะการมีเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ทันสมัยมากขึ้นอาจทำให้สมดุลทางทหารในภูมิภาคเปลี่ยนไป โดยเฉพาะเมื่อโดรนระยะไกลของลาวสามารถครอบคลุมพื้นที่จำนวนมากและติดตามการเคลื่อนไหวของหน่วยทหารต่างประเทศได้ในระยะไกลลาวยืนยันว่าการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อสร้างความตึงเครียด แต่เพื่อเสริมความมั่นคงของประเทศเท่านั้นทว่าการมีระบบอาวุธที่ทรงพลังมากขึ้นย่อมทำให้ประเทศอื่นต้องกลับมาประเมินนโยบายป้องกันประเทศของตนเองใหม่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในสายตาของประชาชนลาวการเปิดตัวเทคโนโลยีนี้สร้างความภาคภูมิใจอย่างมาก เพราะนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ลาวจะมีอำนาจต่อรองมากขึ้นในเวทีโลก ไม่ใช่เพียงประเทศเล็กที่ต้องพึ่งพาเพื่อนบ้าน แต่เป็นประเทศที่สามารถสร้างนวัตกรรมทางทหารเองได้ และมีขีดความสามารถเพียงพอที่จะป้องกันตนเองโดยไม่ต้องพึ่งพากองทัพจากต่างประเทศ การพัฒนานี้ยังกระตุ้นให้เกิดการปรับโครงสร้างทางการศึกษา โดยเฉพาะการเพิ่มหลักสูตรด้านวิศวกรรมการบิน Cyber Security และระบบไร้คนขับเพื่อเตรียมความพร้อมให้คนรุ่นใหม่สามารถทำงานร่วมกับโครงการทหารยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในภาพรวมการเปิดตัวเทคโนโลยีทหารลับจากลาวในปี 2025 ถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ทุกประเทศในอาเซียนต้องหันกลับมามองลาวด้วยมุมมองใหม่ นี่ไม่ใช่เพียงการเปิดตัวโดรนรุ่นใหม่ ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเรดาร์หรือยานยนต์ไร้คนขับ แต่คือการประกาศจุดยืนว่าลาวกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของสงครามสมัยใหม่และพร้อมที่จะปกป้องประเทศด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันทางเทคโนโลยีด้านความมั่นคงในภูมิภาคมากขึ้น และในอนาคตเราอาจได้เห็นลาวพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงยิ่งกว่านี้ ซึ่งอาจเปลี่ยนตำแหน่งของลาวจากประเทศเล็กในแผนที่อาเซียน ให้กลายเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องความมั่นคงของภูมิภาคอย่างแท้จริง